สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ คุณป้าปอเผยหลานสั่งเสียทุกอย่างแล้ว เล่าตำนานโบคือรักแท้ปอตั้งแต่สมัยเรียน เวลา สิบจุดสามศูนย์ น นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าเก้า ที่ศาลาสอง ศาลาธรรมานุภาพ วัดกลางพระอารามหลวง จังหวัดบุรีรัมย์ นางพิสมัยสหวงษ์มารดาของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี ได้นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปเพื่อถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์และอุทิศส่วนกุศลให้แก่พระเอกหนุ่มปอทฤษฎีสหวงษ์โดยมีโบแวนดาภรรยาของปอทฤษฎี วินชวนันท์น้องชายคนสุดท้อง ญาติผู้ใหญ่ขึ้นถวายและร่วมฟังพระสวดด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานต่อว่าอาหารที่นำถวายเพลพระสงฆ์และนำไปให้ปอทฤษฎี ประกอบด้วยน้ำพริกกะปิ ไข่ทอดชะอม มะเขือยาวชุบไข่ ยำหัวหมู ปลาทูเนื้อปลาทอด ขนมจีนน้ำยา หมูเค็ม ขนุน แตงโม สังขยา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศภายในงานยังมีประชาชนจำนวนมาก เดินทางมาเคารพศพพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีสหวงษ์ และมีพวงหรีดจากบุคคลห้างร้านสำนักงานต่างๆ ทยอยส่งมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน และมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มาคอยอำนวยความสะดวกภายในงาน ต่อมานางสาวประชิดเตมียเสียน เผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนเป็นป้าของปอ เคยทำงานเป็นพยาบาลแต่ตอนนี้เกษียณแล้ว ครอบครัวเราจะมีความรักกันมาก จะคอยดูแลกันตลอด ปอเขาเป็นคนที่ยอมทุกข์จะทุกข์คนเดียว เพื่อให้ครอบครัวและคนรอบข้างมีความสุขนะครับ ไม่ว่าใครทุกข์เขาจะรีบช่วย แต่ไม่ว่าเขาจะทุกข์อะไรเขาจะเก็บเอาไว้ อย่างร่างกายของเขา เขาก็บริจาค แต่ในภาวะที่ปอเป็น ปอเขาได้เป็นอาจารย์ใหญ่ตั้งแต่วันที่เขาเสียแล้ว เพราะพอเขาเสียก็มีการนำปอไปศึกษาตอนนั้นเลย หรือแม้กระทั่งตอนที่ปอเขารักษาตัวอยู่ เขาก็เป็นเคสศึกษาให้กับแพทย์เอง เพราะแพทย์ก็ยอมรับว่าไม่เคยเจอเคสแบบปอ เคสที่รุนแรงขนาดนี้ และอยู่ได้นานขนาดนี้ รักษาไปก็เปิดตำราไป คำทางไปเหมือนปอได้เป็นครูของหมอที่รักษาของของเขาด้วยนะครับ ปอได้เป็นอาจารย์ใหญ่ของรามาธิบดี เป็นอาจารย์ใหญ่ของทุกคน ช่วงแรกที่เขาป่วยพอถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าห้าแปด ปอสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้ สามารถพูดคุยกับญาติได้จนถึงวันที่ เก้า ธันวาคม หลังจากวันที่ เก้า ปอก็ทรุดลง ระยะเวลา ห้า วันที่เขาดีขึ้นมา ปอเขาได้สั่งเสียทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนโบตอนนี้ครอบครัวพยายามให้กำลังใจเขา เขาคงยังทำใจไม่ได้ ไม่ว่าเห็นหรือคิดอะไรเกี่ยวกับปอ เขาก็จะร้องไห้ สำหรับความรักระหว่างโบกับปอจริงๆแล้ว มันเหมือนรักแรกพบ คือเขาเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน พอเห็นโบครั้งแรกเขาก็รัก รักตั้งแต่โบยังไม่แต่งงาน พอโบเขามีแฟนแต่งงาน ปอก็ไม่ได้ไปยุ่ง แต่ปอไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหน เพราะเขารักฝังใจที่โบ จนวันหนึ่งเขากลับมาเจอกันอีกครั้งเมื่อสิบปีก่อน มันเหมือนปาฏิหาริย์ ตอนนั้นโบหย่ากับอดีตสามีแล้ว เขาเลยสานสัมพันธ์ เพราะเขารัก เขาไม่สนอดีต เขาสนใจแต่ปัจจุบันมากกว่า เขาไม่แคร์ใครจะว่าอย่างไร เขารักโบ โบคือรักแท้ของเขา และโบสามารถพิสูจน์ตัวเองจนครอบครัวทุกคนรักเขา และมีการแต่งงานจัดกันเล็กๆกันที่พัทยา ตอนนี้ปอเขาจากไปโดยวางใจได้ว่าทุกคนรักภรรยาและลูกเขา แต่สิ่งที่เขาอยากทำและยังไม่ได้ทำคือ ปอเขาอยากจัดงานแต่งงานอีกครั้ง โดยจูงมือมีน้องมะลิร่วมงานด้วย อยากประกาศให้สังคมรับรู้ เขาพูดเรื่องนี้มาตลอดนะ จนช่วงที่ผ่านมา เขาเริ่มเปิดตัวลูกและภรรยาเขา มีปล่อยรูปปล่อยคลิป อยากให้ทุกคนค่อยๆรู้ว่าเขามีครอบครัวและตั้งใจจะจัดงานแต่งงาน แต่ก็ไม่ทันเสียแล้วนะครับ